อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ Furora Erikusa นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืน Black Box ของ Soldier นะครับ เป็นปืนที่ อ่ะบอกเอฟเฟกต์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เป็นปืนที่เรายิงโดนหนึ่งนัดเนี่ย เราจะได้บวกเลือด สิบห้า นะครับ แล้วก็กระสุนของปืนนี้จะลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จากอ่ามี สาม นัดก็จะเหลือ สี่ นัดนะครับ ก็ spam damage ได้ค่อนข้างน้อยลง แต่ก็ไม่ถือว่าน้อยเท่าไหร่ก็พอประมาณนะครับ เป็นปืนที่ผมแนะนำให้ combo คู่กับ shotgun ดีกว่านะครับ เพราะกระสุนมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ สมมุติว่ากระสุนเราหมดนี่มันจะ reload ใช่ไหมเออเราเอา shotgun มายิงแม่งเลยนะฮะ หรือใช้ gun barrel ก็ได้ฮะ gun barrel แต่มันจะทวีคูณความเสียเปรียบนะครับ ก็คือเราจะมีกระสุนน้อยลงไปอีกนะครับ ก็เหมือนเราไม่มี shotgun นั่นแหละ แต่เวลาจ้ำอะไรเงี้ยมันจะเสียเลือดน้อยนะครับ ก็แนะนำผมแนะนำ shotgun ดีกว่านะครับ เพราะเวลายิงอะไรมันจะได้นี่กว่า กระสุนมันก็น้อยอยู่แล้วจะให้มันน้อยอีกก็อีกแล้วแต่นะครับ ก็ปืนนี้นะครับ อ่ามันมีประมาณนี้นะครับ มันต้องไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับ อ่ะบอกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง สมมุติเราเหลือเลือดห้าสิบเงี้ย อีกฝ่ายเหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะร้อยหนึ่งอ่า ถ้าเป็น Rocket Launcher ธรรมดาเราอาจจะแพ้ไปแล้วนะครับ หรือก็แล้วแต่สถานการณ์ แต่ปืนนี้สามารถยิง trade ได้ครับ คือมันยิงมาเรายิงกลับเราได้เลือดสิบห้าเรามีโอกาสรอดนะครับ เออ นะฮะ อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็รู้สึกว่าจะจบแล้วนะ <laughs> เฮ้ย เร็วมากอะ่ะ โอเคครับ ก็ฝากติดตามด้วยฮะ งานหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายฮะ